ด้านมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้ร่วมกับโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วเดินหน้าส่งต่อการให้คืนสู่สังคมปีที่2นะคะจัดโครงการตรวจสุขภาพตาและผ่าต้อกระจกฟรีให้กับ 86 ดวงตาเพื่อเทิดพระเกียรติในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 73 พรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและวาระครบรอบ 86 ปีของการดำเนินงานมูลนิธิ โดยบรรยากาศของการจัดโครงการในปีนี้ค่ะก็มีประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเกือบ 400 คน หลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อต้องการเข้ารับการตรวจตาผ่าต้อกระจกให้เร็วที่สุดเนื่องจากการรอคิวผ่าตัดตามสิทธิการรักษาเป็นระยะเวลานานก็ทำให้ไม่สามารถทนกับอาการเจ็บป่วยทางตาและมีปัญหากับการใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้อยู่ในพื้นที่ห่างไกลซึ่งโครงการนี้มีทีมจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วเป็นผู้ตรวจคัดกรองและจากผลการตรวจวินิจฉัยก็ปรากฏว่ามีผู้ที่ต้องเข้าผ่าตัดต้อกระจกถึง 96 ดวงตาด้วยกันค่ะคุณผู้ชมโดยทางมูลนิธิได้เพิ่มโควต้าการผ่าตัดต้อกระจกครบตามจำนวนเพื่อเพิ่มแสงสว่างสร้างโอกาสให้กับทุกคนจากเดิมที่กำหนดเอาไว้ที่จำนวน 86 ดวงตาค่ะนางสาวเสาวณีสุวรรณชีพประธานกรรมการมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยกล่าวว่าโครงการตรวจสุขภาพตาเพื่อตรวจคัดกรองผ่าต้อกระจกให้กับประชาชนชาวไทยที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไปรวมถึงบุคลากรภายใต้ความดูแลของมูลนิธิที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไปให้ทุกคนได้มีโอกาสรักษาโรคตาและผ่าตัดต้อกระจกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพื่อเสริมสร้างป้องกันสุขภาพตาให้ได้รับการตรวจดูแลรักษาป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาทางการเห็นก่อนที่จะสายเกินแก้ ทั้งนี้มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยได้ดำเนินการนัดหมายเพื่อเข้ารับการผ่าตัดในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครโดยทางมูลนิธิเป็นผู้รับผิดชอบค่าผ่าตัดร่วมกับโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วและดูแลบริการรับส่งทุกคนที่จะต้องเข้ารับการผ่าตัดต้อกระจกด้วยนะคะไปฟังความรู้สึกของผู้ที่เข้าร่วมโครงการในปีนี้กันค่ะ
อยากจะบอกว่าขอบคุณนะคะที่ให้โอกาส ในการรักษาพยาบาล แบบมันเป็นการเปิดโอกาส ให้กับผู้คน ที่ ให้โอกาสกับผู้คนที่สามารถ ตรวจรักษาได้
กิจกรรมที่จะฝากถึงก็คือเหมือนกับว่าถ้าปีหน้ามีอีก ผมก็รู้สึกว่าดีกับประชาชนทั่วไปตั้งแต่อายุ 50-60 ขึ้นไป ถือว่าได้ช่วยคนจำนวนมากที่บางคนที่ค่าใช้จ่ายอาจจะไม่สามารถไปผ่าได้เอง แล้วคนไทยจำนวนค่อนข้างเยอะครับ 50-60 เนี่ยจะเป็นต้อกระจกกันเยอะ ฉะนั้นโครงการนี้ถามว่าดีไหมดีมากครับ ก็อยากให้มีโครงการนี้อีกแล้วก็
ขอขอบคุณมากนะคะ ถ้ารอรักษาก็ที่อื่นก็คงจะนานกว่านี้ค่ะ ขอขอบคุณมูลนิธิมากค่ะที่ช่วยเหลือ
ความรู้สึกจากใจของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ เพราะว่าเรื่องของการผ่าตัดต้อกระจกเนี่ยถ้าหากว่าต้องจ่ายเองเนี่ยค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
และต้องรอคิวนานด้วย นอกจากการตรวจสุขภาพตาเพื่อคัดกรองเข้ารับการผ่าตัดต้อกระจกแล้ว ภายในงานก็มีเวทีดนตรีเล็กๆ แสดงความสามารถทักษะด้านดนตรีของครูและนักเรียน โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ มีการออกร้านจำหน่ายสินค้าผู้พิการทางการเห็นจากศูนย์ฝึกอาชีพต่างๆ ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิ และให้บริการนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพ โดยหมอนวดผู้พิการทางการเห็นของมูลนิธิค่ะ ก็เป็นกิจกรรมนวดเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลด้วย อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ